สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับวันนี้ทุกท่านที่เข้ามารับชมพาเข้าป่านะครับวันนี้ มีโรคโควิดนะครับมาดูผลไม้ข้างทางแล้วครับ พุทรานะครับพุทรา เดี๋ยวผมจะพาไปดู ต้นมะขวิดกันนะครับวันนี้ซึ่ง มันจะอยู่ในป่าอ้อยนะครับรกมากผมจะพาไปดูนะครับ เดี๋ยวตามกันไปดูกับผมเลยนะครับ เดี๋ยวขอเก็บพุทราก่อนนะครับ ไม่รู้รสชาติจะเป็นยังไงมั่งก็ไม่รู้ มันคงไม่มี เชื้อโควิดนะมั้งครับเนี่ย โอ้โหร่วงลงมาเต็มเลย ลองชิมดูก่อนเนาะ นู่นนะครับต้นมันอยู่นู่นนะครับเดี๋ยว หวานหวานเปรี้ยว ไม่มีหนอนนะครับ รสชาติดี บ เดี๋ยวไปดูต้นมะขวิดกันนะครับ ตามผมไปนะครับ ตอนนี้ก็เดินทางมาใกล้จะถึงแล้วนะครับเห็นไหมครับอยู่นู่นครับ ที่มีต้นตาลนะครับ <coughs> แล้วก็มีต้นมะขวิดอยู่ข้างๆต้นตาลทางขวามือเห็นไหมครับ ผมซูมให้ดู นี่คือป่าทานตะวันนะครับ ดอก เริ่มแก่แล้วนะครับ ตอนที่มันกำลังบานก็สวยงามนะครับ ถ้าหากอยาก จะดูจะชมดอกทานตะวันตอนนั้นก็เข้าไปดู ตอนคลิป ท้ายคลิปได้นะครับเดี๋ยวผมจะแปะวิดีโอให้ไว้ให้ดูนะครับ สำหรับ ดอกทานตะวันที่กำลังบานตอนนั้นนะครับ นู่นนะครับ เป็นป่าอ้อยนะครับตรงนั้น ต้อง บุกป่าอ้อยเข้าไปนะครับ ไม่แน่ใจว่าเจ้าของเขาอยู่ตรงไหน เจออีกลูกหนึ่งนะครับอยู่ตรงนี้ สี่ลูกนะครับ <laughs> มาไม่เสียเที่ยวนะครับเนี่ยเห็นไหมแตกด้วย เดี๋ยวผมจะเปิดดู มันแตกนะครับร่วงลงมาเนี่ยครับ เนี่ยนะครับ กลิ่นหอมนะครับเนี่ย จะรอดูอีกสักพักมันน่าจะร่วงลงมานะครับ นู่นอยู่สูงมากเลยครับ เยอะครับเหลืออีกหลายลูกนะครับ โอ้มันสูงมากเลย โอเคครับได้แล้วเดี๋ยวเก็บไป ผ่าดูที่บ้านนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูเนื้อข้างในมันนะครับ นี่ยังมีอีกลูกหนึ่งครับหลายลูกแล้วครับตอนนี้ 4-5 ลูกแล้ว เดี๋ยวไปดูเนื้อข้างในมันนะครับว่าจะเป็นแบบไหนนะครับ กลับแล้วครับตอนนี้ เดี๋ยวผมจะมาทุบให้ดูนะครับถึงบ้านแล้วนะครับตอนนี้ นี่นะครับอันนี้คือมันร่วงลงมานะครับ ร่วงลงมา เนื้อข้างในก็จะเป็นแบบนี้ครับ คือสุกแล้วนะครับอันนี้ ให้ดูนะครับ มะขวิดนะครับนี่ เนื้อข้างในก็จะมีแบบเป็นเม็ดอย่างนี้นะครับ หอมนะครับ ผมอยากจะชิมให้ดูจริงเลย เดี๋ยวผมขอชิมก่อน ขอชิมก่อนนะครับ อมเปรี้ยวอมหวานครับ พอได้อยู่ มีประโยชน์นะครับสรรพคุณมะขวิด เม็ดเยอะนะครับ ลูกหนึ่งน่าจะเยอะกว่า100 เม็ดนะครับ หวานนะครับ สำหรับท่านที่อยากได้นะครับเม็ดนะครับ ก็ ฟรีนะครับ สิ้นเดือนมกรานะครับผมจะส่งให้แต่ว่า ท่านต้องเสียค่าจัดส่งเองนะครับเดี๋ยวผมจะส่งเม็ดมันไปให้นะครับไปเพาะเอาเองนะครับ ไม่ได้ซื้อครับ เผื่อ ถ้าหากท่านอยากจะไปปลูก ไว้นะครับ ก็ ทักเข้ามาได้นะครับคอมเมนต์เข้ามานะครับ ถึงสิ้นเดือนมกรานี้นะครับปี64นะครับเดือนมกราคมนะครับ ก็ ส่งที่อยู่เข้ามานะครับเดี๋ยวผมส่งให้นะครับ ส่งเม็ดให้นะครับไปเพาะเองนะครับ มะขวิดนะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับการรับชม คลิปนี้ก็รบกวนช่วยกดติดตาม กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อ เป็นประโยชน์สำหรับท่านที่อยากจะได้เม็ดมะขวิดนะครับแจกฟรีนะครับตอนนี้ เสียค่าจัดส่งเองนะครับเม็ดมะขวิดป่านะครับ ท้ายนี้ขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกการรับชมนะครับ สวัสดีครับ